ออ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 เช็ค อออออออน่ะ โอ้ยกูว่าอยู่
ตู้มันไม่ดังไปหนึ่ง
อ๋อ อ๋ออ๋อกูว่าอยู่บ่ได้ยินเหมือนมีมากอะไร
ปานนี่เช็คว่าดังเบิด
อ๋อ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  อย่าโกหกผมครับผมเป็นคนที่ไปเรียนมาแล้วเยอะมากนะครับผมเรียน อเมริกาไป5 ปีนะครับ ทุกเท็กซัส10 ปี อยู่ญี่ปุ่นก็2 ปีครับ กลับมาอยู่ประเทศไทยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นบ้า อ๋อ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 สิหัวสิโอ้ยไปเฮียดจนเป็นบ้า อ๋อ ว้าอ๋อ เป็นเฮ็ดทนไม่บ่ว่ากันไม่บ่ได้ก็เฮ็ดเบิดปีกับบ่ขึ้นบ่แล้วเช็ค one two อาจารย์เฮ็ดกันพร้อมบอกผมเด้อผมเช็คเสียงกลางก่อนเช็ค one two เฮ้ เฮ้เฮ้กลางนี้โอเค กลางนั้นก็โอเคแล้วแล้วมาอยู่กลางเนาะ two one two two เฮ้ ฮอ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  ฮอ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  เช็คคิวใหม่ก่อน ฮอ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 เฮ้เฮ้ เฮ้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 มา ตัวนี้เสียงมาเช็คเฮ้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  two one two one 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 one
โอ้โหไม่ low cut เลยนะครับ ตัดแต่ย่าน low mid ออก low นิดนิดนิด
One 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 two two เฮ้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  one one ทดสอบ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 เฮ้เฮ้ เฮ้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  one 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 two one two two เฮ้ฮอฮอฮอ พร้อมหรือยังครับอาจารย์ดีนครับ
พร้อมครับพร้อม
สวัสดี สันนะครับไม่ได้ออกงานนานนะครับบอก อายด้วยไฟหลีลงได้ไหม มันยังไม่ตั้งเอาอยู่ก่อน มันเลื่อมตาปอ เอาทีนี้พอดีว่าอาจารย์
ขึ้นอีกไหม
พอมันบริขางบ่ได้เปิดนะบ่ได้
โอเค
เอาเปิดไว้ที่ขางเนี่ยเอาหนีเอา
เออซ้ำนี่นะ
ตั้งไฟไหม ไม่ได้ตั้งอยู่ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสายันนานาครับผมวันนี้เป็นวันที่ 31 ตุลาคม 2567 นะครับวันนี้ นุกธนากรหงทองนะครับหงฟ้าหงสา และก็
เกิด
เคนวิทิชัยสิงแก้วนะครับวันนี้อาจารย์นักดนตรีโดยลำดวน การดนตรีและแดนเซอร์นะครับโสแดนนะครับ
โสระยาครับ
โสระยาแดนนะครับเป็นแดนเซอร์ที่อยู่ในใจผมมาโดยตลอดนะครับ ครับเพราะว่าผมจะเช็คงานผมก็เช็คคนอื่นเพราะว่า โสระยาแดนอยู่ในใจนะครับ โอ้ยเอาเลยนะ ขอบคุณมากครับขออนุญาตทุกท่านนะครับ ซาวด์เช็คดนตรีลำดวนการดนตรีนะครับสวัสดีอาจารย์นักดนตรีลำดวนการดนตรีทุกท่านด้วยนะครับ เราพบกันครั้งใดก็เป็นการทดสอบเสียงครั้งนั้นนะครับผม ก่อนอื่นเอากลองก่อนนะอาจารย์ เพราะว่าผมเรียนมาทางนี้ อาจารย์อันนึงบอกเอากลองก่อนคู่อีกผู้หนึ่งบอกเอาคีย์บอร์ดก่อนครับอีกคู่ผู้หนึ่งเอากีตาร์ก่อนผมกลับมาผมเลยสับสนจากเจ้ายังก่อน โอเฮดก่อนครับพี่ปอ โอเฮดยังไม่มาใช่โอเฮด โอเฮดเสียบต้องไหนวะ โอ้มีตัวทำใหม่นะครับ ลิงก์ไปเลย ฮะ โอ้เบิ่งพิษป่วยหามเลย
มันมาอยู่
โอเฮดครับสายครับ ขวาครับ ที่มาไม่ถูกเราก็แผนใหม่ได้นะครับ แก้ปัญหาได้นะครับแต่ว่า เวลามือ mix ทำเราต้องทำให้ถูกซ้ายฉัวนะครับบางทีตีแชร์ถ่าย
ยังแชร์ชัว
ต่อไปกระเดื่องครับ กระเดื่องเราใช้ไมค์เบต้า91นะครับ เดี๋ยวเราดูอีกก่อนนะครับ
โอ้โหคอม
หลายคนบอกว่าใช้คอมพิวเตอร์ทำไมเยอะจังเลย เราเผื่อไว้บางครั้งมือกลอง ขาหล่อยแล้วก็ ผมจะ low cut ดูเขาจะไม่ได้ low cut ดู เห็นไหม กระเดื่องจะไม่เป็นจังหวะตามที่เขาเหยียบ
ชึบชึบ
Snare ครับอาจารย์ ตอนนี้เราจะปิดคอมเพรสเซอร์ก็ปิด
เราจะปิดอะไรนะเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
เราดูที่
คิว snare นะครับเอามาจากไหน
ผมไม่ใช่คนทำแบบนี้นะครับผม
ให้ครับอาจารย์ครับมอนิเตอร์บอกพี่ปอได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ไปเรียนอยู่ครับมอนิเตอร์
Hi-hat นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คือ ผมจะใช้คอมพิวเตอร์นิดหนึ่งนะครับ เพื่อบางวง ตีแรงตีเบาต่อไป
ไปทำหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ทำหนึ่งก็ไปเข้า snare อยู่นะครับ แล้วก็เพิ่มเสียง snare ขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ
ตี snare ใหม่ครับอาจารย์ เอาหนึ่งครับอาจารย์ เอามอนิเตอร์โอเคต้องสองครับ คือเลื่อนเพื่อ เราที่เราต้องการแค่นั้นก็พอ ฟอทำครับอาจารย์
ที่มันสั้นเพราะว่าหางมันจะเริ่มเพิ่มหางขึ้นครับ
1 2 3ครับ
ทำ
สองใหม่ครับ
สองเมื่อกี้เกณฑ์มันแรงเกินไปครับ
1 2 3ครับ
ทำหนึ่งเกตเบา ตอนนี้ยังไม่เปิดเอฟเฟกต์นะครับต่อไปคาเบลครับ
คาเบลครับ มอนิเตอร์ดูด้วยนะครับพี่ปอ เพราะว่าผมไม่ได้เรียนมาผมเลยทำไม่เป็น
ไอ้คุยตายแล้วเยี่ยมมาก
ครับคนจบ
เราดูที่ใช่ไหมไอคิวตัวนี้ผมไม่ใช่ของผมนะนี่ ของผมจะเป็นแบบนี้นะครับผมจะกดลงตรงที่ที่มันมาแรงนะครับ มันจะพอดีนะครับ คอมพิวเตอร์คุณก็ไม่ใส่นะครับเผื่อ มัน เกรดก็ไม่ใส่ อันนี้ซาวของใครก็ไม่รู้นะผมไม่รู้ เอาทำบ้าครับ
อาจารย์
ทำบ้ามาเลย ให้มันนี้กันนิดหนึ่งครับ ไม่ใช่ข่าวผมเลย
ดันไปดันขึ้นครับ
ผมไม่รู้เลยนี่ ถ้าดันขึ้นไม่ใช่ผมนะครับผมจะดัน
ดันแห้งโพด
แรงลงนะครับ
โด่งเกินไป
คือหลักสูตรที่พอไปเอาอะไรมาเนี่ยมันใส่ลง เร่งๆอย่างเดียว
ดูก็รู้ใช่ไหมอาจารย์ติดตามผมตลอดเอาเบสครับอาจารย์
เราดูคิวครับ กดเป็นทำไมต้องกดตรงที่50แล้วกดหัวมันลงครับ ไม่จำเป็นต้อง ไม่ต้องเร่งครับ มีหางเสียงโอเค
เบสดังดีมากไม่ได้ปรับอะไรมากเลยครับ มันจะปรับอยู่เราว่า
มันเสียทำไมวะ
เอากีตาร์ครับอาจารย์ กีตาร์นี้เราจะแผ่นไปทางนู้นไม่ได้นะเพราะว่าเขาเล่นอยู่ตรงนี้ เราต้องแผ่นเอาไว้ข้างหลัง เฮ้ยแค่มันหลังอะไรไก่หางเครื่อง
เรากดตรงที่มันแรงมาทำไมต้องกด ฟังรวมจะรู้ว่าทำไมต้องกด
กีตาร์สองครับอาจารย์ โอ้ คีย์บอร์ดครับอาจารย์
ใช่ไหมไม่ใช่คิวกดตรงที่มันแรงๆครับ
กีตาร์โอ้คีย์บอร์ดลำ คีย์บอร์ดลำพี่ปอ อาจารย์คีย์บอร์ดลำ เปลี่ยนจากไหมมึง คีย์บอร์ดลำ เอาแซกโซโฟนก่อนก็ได้ครับอาจารย์สาม แซกโซโฟนตอนนี้ยังไม่เปิดเอฟเฟกต์นะครับ
เปิดยังไงล่ะคือ โอ้มือสาวไว้ใส่น้อมาเฮ็ด ที่ไม่
สี่
เออยังสู ว่าอยู่
เธอให้มันลม
โอ้ยฟังเสียงฟังเสียง
วันนี้เราใช้ตู้ลำโพงคลิปนะครับเกรดอินโตโปรดักนะครับของเฮียศักดิ์สิทธิ์นะครับใครที่อยู่ใกล้ๆมาฟังเสียงได้นะครับ ใบเล็กๆใบละเกือบแสนนะครับ แสนบาทป่ะครับ อ้าวคีย์บอร์ดนะครับ เอ๊ะมันว่าดังแห้งเลยไม่ได้นะ เพราะว่าเริ่มเบิ่ง ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องท่วม อย่า ลืมความ ไอ้ยันสั่งเด้อนะ เด้อบักมีแม่ผมไอ้กินแล้ว อ้าวสาวเพราะจากลำดวนการดนตรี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  ขอบคุณอาจารย์ลำดวนมากนะครับที่รอครับประมาณ2 ชั่วโมงผ่านไป เอาเศร้าเศร้าเศร้าเด้ออาจารย์เด้อเพราะว่ามือมีเข่าแล้ว เอ้าบางหันก็ยิ่งมาเป็นเบา
เออบางหันมันอยู่หน้าหางเครื่องมึงจัดตัว
แม่มังเฟมัน เอาปั๊บไม่ไหมเนี่ยเสียงคือปวดดาวพวกไม่กัน อ่ะสาวนาทีครับไปแล้ว เธอลืม
เช็คเช็ค
แท็กซี่ไว้ในกระเป๋า
เพลงหลบลิขสิทธิ์
ดังแล้วนะฮะ
อะ
เช็คเช็คเช็ค
อะไรก่อน
ไม่ตัวนี้ดังแล้ว
ดังแล้วดังแล้วครับไมค์พี่เกิล
เอาลองไมค์พี่เกิลนะครับมาลองฟังไมค์พี่เกิล
อันนี้ไมค์พี่เกิลนะครับเดี๋ยวพี่เกิลมานะครับ เดี๋ยวพี่เกิลมาลอง sound นะฮะ
อ่ะ เอา sound ดีกว่ายังไม่ได้เลย ชื่อ
มันหลายๆอย่าง มีการปรับนี้ก็เลย นำหาอยู่ปลั๊กอินกับผมมีการใส่ก็เลยกลายเป็นเสียง อันนี้มันใช้ไบพาส แล้วก็มีการหลอกล่อซึ่งนะครับใส่ปลั๊กอินมาก
พรุ่งนี้แล้วเจ้าสิเขาพักผ่อน ส่วนอายเป็นมือสังหารเชือดบัวเลี้ยงงานเสียงลั่นหูแซวช่วยงานกินดอกให้น้องครบครันทุกแนวตำแหน่งอายคนหางแถวก็เป็นเกียรติแล้ว คือมือ สังหาร
โอ้หนึบมากครับหนึบมากโดนปลั๊กอินเข้าไปหนึบไปเลย
เราจะ mix เสียงไม่เกินอีก10นะครับก็จะเสร็จนะครับ10 นาทีครับ อีก10 ชั่วโมงก็ไปแล้ว
โอเคครับ ได้พอได้เราไปครับเอิญเพิ่นมาเปิดงาน
เปิดงาน
เอาอีกเพลงหนึงนะอาจารย์ อาจารย์ยาวเอโคแล้วนะครับ
ครับครับ
เอาให้บอกให้ใส่ให้ใส่
เอาฝากใจใส่ท่านตะวันก็ได้อาจารย์เขา
เอาเพลงกระซ่านะอาจารย์
เพลงช้าเหรอ
ครับครับ มือมิกแก่แล้ว ปั่นมือมิกมือมิก
คิดหอดอย่างแห้งเอา รับจัดดอกไม้ทั่วราชอาณาจักรไทย ร่วมกับทีมงานลำดวนการดนตรี โสระยาแดน กับทีมงานสุดยอดลำซิ่งสุดตะการตา องฟ้าองศา เกินวิถีชัยสิงแก้ว นุธนากรศิลปินพื้นบ้าน มอบความสุขกับพี่น้องแฟนเพลงมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านครับ
ไฟโมเบ้ โมเบ้ ไฟโมเบ้
ผู้ฟังเอ๋ย ที่เราวัฒนธรรมที่เขาม่วนแฟนเขาต้องคำถือเสียงแค้นกับกระบอกเสียงของนักแสดง เสียง
โมเบ้ทั้งหน้าที่ตัวเดียวให้ว่า
นำเสนอ มาหาเรื่องฟังตรงกับผมสิงห์รอนำเสนอพี่น้องแฟน
มวยลิงสักอย่างเลยวะ
ทางเสียงลำบากก่อนสิริแท้ดอกสักไหนสิริแท้ดอกสักหนา ช่วงแรกกับโชว์อลังการจากทีมงานโสระยาแดนกระบวนการดนตรี อุบลสายันสา
ดู power ครับดู power นี่ครับ power ที่ใช้แค่นี้นะครับ